รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ร่วมกับบริษัททีไทม์วิชั่นจำกัด เสนอรายการ กฎหมายสบายสไตล์ธนา สนับสนุนโดย PTT High Force น้ำมันดีเซลสูตรสังเคราะห์เกรดพรีเมียมใหม่จากปตท.สวัสดีค่ะพบกับแป้งในรายการกฎหมายสบายสไตล์ธนา รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมเข้าใจเรื่องราวของกฎหมายได้ง่าย ๆนะคะ ในแบบฉบับสบายๆอย่างอาจารย์ธนาเบญจาธิกุลนั่นเองค่ะ และตอนนี้แป้งก็ยังอยู่กันที่บรรยากาศสวยๆแบบนี้นะคะ Chatrium Hotel Riverside Bangkok นั่นเองค่ะ ที่โรงแรมแห่งนี้คุณผู้ชมค่ะสังเกตเห็นนะคะ จะมีหลากหลายมุมเลยไม่ว่าจะเป็นมุมสีเขียวๆของต้นไม้แบบนี้ หรือว่าจะเป็นมุมสวยๆของโค้งแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองค่ะ ใครที่มีโอกาสแวะเวียนมาแถวถนนเจริญกรุงนะคะ อาจจะมาทานข้าวก็ได้ จะมาทำสปา หรือว่าจะชวนครอบครัวเนี่ยมานอนพักผ่อนที่นี่ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ แต่ตอนนี้อาจารย์ธนาก็มารออยู่แล้วนะคะ อย่ารอช้าไปพบกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้แป้งก็นั่งอยู่กับอาจารย์ธนาเรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณแป้งครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
นี่เราก็ยังอยู่ในบรรยากาศชิลๆนะคะอาจารย์
ครับก็เหมือนหนุ่มสาวมาพอดรักกันหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ ค่ะมีขนมเค้กด้วยนะคะ
มีขนมเค้กด้วยนะฮะ
ค่ะน่าทานมาก
สวยมากครับ
ค่ะ
นะฮะสตรอเบอรี่แล้วก็อร่อยมากนะฮะ
อืม ใช่แล้วค่ะ
ฮะ
ก็ยังอยู่กันที่โรงแรมชาเทรียมนั่นเองนะคะอาจารย์
ครับ มีเสียง
ค่ะ เสียงเรือ
เรือ แต่ได้บรรยากาศครับเพราะว่า ริเวอร์ไซด์คือริมแม่น้ำก็มันได้บรรยากาศแบบไทยๆ
ค่ะ ค่ะ ก็อย่างที่แป้งไปคุยกับเจ้าของโรงแรมมาแล้วค่ะบอกว่าที่เนี่ยอยากจะเน้นให้เป็นวิวของความเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาของความเป็นกรุงเทพนั่นเอง
อืม อืม ก็ถือว่าเป็นเส้นเลือดของคนไทยนะฮะ
ค่ะ อาจารย์คะแล้วในวันนี้เนี่ยอาจารย์จะมาคุยกันในเรื่องของอะไรดีคะ
ของเราก็ไม่พ้นกฎหมายแหละครับ
อืม
ทีนี้ถามน้องแป้ง
ค่ะ
น้องแป้งมีรถใช้หรือยัง
มีค่ะอาจารย์
มีแล้ว
ค่ะ
ซื้อสดหรือซื้อเงินผ่อน เวลาเขาถามเขาถามกันอย่างเงี้ย
ซื้อเงินผ่อนนะคะอาจารย์ ค่ะ
ซื้อสดหรือผ่อน
อืม ซื้อเงินผ่อนนะคะ
เงินผ่อนเนี่ยนะฮะผ่อนแบบไหน
ค่ะ แบบไหน มีแบบไหนบ้างคะอาจารย์
แบบเช่าซื้อไหมรู้ไหม
เช่าซื้อคืออะไรคะอาจารย์
อันนั้นน่ะสินะครับส่วนใหญ่นะครับรถราที่วิ่งบนท้องถนนเนี่ย
อืม ค่ะ
นะครับเดี๋ยวนี้นะครับก็ถือว่ารถก็เป็นสิ่งที่ปรารถนาของวัยรุ่นนะครับรถก็เป็นปัจจัยที่6แล้ว
ค่ะ อืม
นะครับเพราะว่าเป็นยานพาหนะที่จะนำเราไปทุกหนทุกแห่งได้สะดวกสบายทุกคนอยากจะมีรถนะแต่เงิน
ค่ะ
ไม่พอ
ยังไม่พอ
นะคือการซื้อรถเนี่ยนะหนึ่งก็คือถ้าเงินพอก็คือไปซื้อเงินสดเลย
ค่ะ
ก็คือมีเงินทั้งก้อนซื้อรถทั้งคันประการที่2ก็คือว่า เงิน ไม่พอที่จะซื้อนะฮะในราคารถทั้งหมด
ค่ะ
นะฮะเขาก็ใช้วิธีเขาเรียกว่าเช่าซื้อ
อืม
นี่ เห็นไหม
คำว่าเช่าซื้อนี่ก็คือหมายถึงเงินผ่อนเงินนะคะอาจารย์
ใช่ฮะที่เราบอกว่าเวลาเราจะไปไฟแนนซ์ติดรถนี้ติดไฟแนนซ์รถนี้ติดเช่าซื้อรถนี้กำลังผ่อนอยู่ส่วนใหญ่ก็ความหมายเดียวกันแหละนะฮะก็คือในเรื่องของการเช่าซื้อ
ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ
นะฮะวันนี้ก็จะมาพูดว่ารถลาที่บนท้องถนนเนี่ยคนอยากจะมีรถนะครับนะฮะจะทำยังไงถึงได้มีรถมาขับนะครับแล้วเมื่อผ่อนไปแล้วเนี่ยนะฮะถ้าผ่อนไม่
ค่ะ
ได้นะครับผิดนัดเนี่ยผลจะเป็นยังไงนะก็จะมาพูดถึงเรื่องเช่าซื้อนะฮะ
ค่ะ ค่ะอย่างช่วงนี้เนี่ยอย่างปีที่ผ่านมาก็มีกรณีของรถคันแรกทำให้รถเนี่ยหนาแน่นค่ะอาจารย์แล้วก็มีคนที่ซื้อมาแล้วก็ผ่อนไม่ได้ละผ่อน
ใช่
2-3 เดือนแล้วก็ไม่ผ่อนต่อละ
ก็เป็นรถคันแรกและรถคันสุดท้าย
ค่ะ <laughs> ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการเช่าซื้อนั่นเองนะคะแต่ว่าตอนนี้พักกันแป๊บหนึ่งค่ะ กฎหมายสบายสไตล์ธนา กฎหมายสบายสไตล์ธนา ช่วงกฎหมายน่ารู้กับธนาเบญจาธิกุล กลับมาพบกันนะคะในช่วงของกฎหมายน่ารู้กับธนาเบญจาธิกุลนั่นเองค่ะอาจารย์คะเมื่อกี้คุยกันไว้ในเรื่องของการเช่าซื้อใช่ไหมคะ
ครับผม
แป้งขอถามเลยค่ะถ้ากรณีถ้าเกิดว่าเราเนี่ยซื้อรถมาแล้วนะคะผ่อนไปสัก2เดือน3เดือนเนี่ยเกิดไม่มีเงินผ่อนแล้วเนี่ยเขาจะยึดรถเราไหมคะอาจารย์
<laughs> เอาแล้วกันนะฮะคำว่าเช่าซื้อเนี่ยน้องแป้งฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นนะฮะลักษณะของสัญญาประเภทหนึ่งตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะฮะเห็นไหมเขามีเช่ากับซื้อนะสองคำ
อืม ค่ะ ค่ะ
เรารู้จักคำว่าเช่าเรารู้จักคำว่าซื้อนะเช่าซื้อก็คือสัญญาซื้อนั่นแหละโดยนะฮะมีเงื่อนไขว่ามีคำมั่นว่าถ้าเราชำระหมดแล้วเนี่ย
ค่ะ
นะฮะ เขาก็จะโอนกรรมสิทธิ์ให้เรา
อืม
นะฮะในช่วงที่เรายังผ่อนชำระเนี่ยกรรมสิทธิ์ยังอยู่ที่บริษัท ซึ่งให้ทำสัญญาเช่าซื้อ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือว่าสมมุติว่าน้องแป้งเนี่ยนะฮะ อยากมีรถสักคันหนึ่งน้องแป้งก็เดินไปที่นะครับบริษัทโชว์รูมรถนะฮะรถหนึ่งราคา
ค่ะ
500,000 บาทนะน้องแป้งบอกว่ามีเงินแค่ 50,000 บาท
อืม
นะฮะน้องแป้งขอดาว
ค่ะ
นะส่วนที่เหลือขอ ทำสัญญาเช่าซื้อไว้กับบริษัทื
อ ม
นะครับเพราะฉะนั้นนะครับรถ 500,000 บาท ดาว 50,000 บาทถามว่าน้องแป้งนะฮะจะเช่าซื้อรถคันนี้ในราคาเท่าไหร่ นะครับน้องแป้งบอกว่าต้องการใช้เงิน 450,000
ค่ะ
400,000 นะเอาละบริษัทผู้ให้เช่าซื้อก็จะออกเงิน ซื้อรถคันนี้แทนน้องแป้ง
อืม
นะฮะแต่น้องแป้งต้องมาผ่อนให้กับบริษัทนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องแป้งต้องชำระให้บริษัทคืออะไรก็คือ1นะฮะ
ค่ะ
ดอกเบี้ย
นะคะ
นะครับในกรณีที่ผู้เช่าซื้อนะครับผิดนัดชำระนะคือไม่ชำระตามที่สัญญาเช่าซื้อกำหนดผิดนัดตามสัญญาบริษัทผู้ให้เช่าซื้อเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะบอกเลิกสัญญาผลการบอกเลิกสัญญาอะไร
ค่ะ
ก็คือน้องแป้งต้องคืนรถให้เขา
ต้องคืนรถ
ใช่เพราะรถยังเป็นของบริษัทใช่ไหมต้องคืนเขาไงเพราะสัญญาเลิกกันแล้วไม่มีความผูกพันตามสัญญาเช่าซื้อแล้ว
ค่ะ ถูกต้องค่ะอาจารย์ อืม ค่ะ
นะทรัพย์ที่เช่าซื้อต้องคืนให้กับเจ้าของ
อืม
นะฮะปรากฏว่าน้องแป้งเนี่ยไม่คืนก็ยังคงใช้รถต่อไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อาใช่แต่ไปไม่คืนนั่นทำไมฉันจะไม่คืนอย่างเงี้ยอาจารย์
ไม่คืนถามว่ามีผลอันใดเมื่อบอกเลิกสัญญาแล้ว
ค่ะ
1เจ้าของก็มีสิทธิ์ติดตามเอาคืนทรัพย์สินเนี่ยจะหาว่าเขาลักทรัพย์ก็ไม่ได้เพราะน้องแป้งจอดอยู่ที่ศูนย์การค้าเขาก็ไปขับมันเลยเขาไปให้คนยึดมาเลยเพราะว่าถือว่าเป็นทรัพย์ของเขาเขามีสิทธิ์ติดตามเอาคืน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ถูกค่ะอาจารย์
ประการที่2ก็คือว่าในช่วงที่เขาบอกเลิกสัญญาแล้วเนี่ยแล้วน้องแป้งไม่ชำระอะไรเขาเลย เขาบอกว่ารถคันดังกล่าวนั้นถ้าเขาเอากลับคืนมาเขาก็ให้บุคคลอื่นเช่าได้เดือนละ 2,000 3,000 ก็ว่าไป
ค่ะ
จริงไหมฮะเขาก็มีสิทธิ์เรียกเอาจากน้องแป้ง
จริงค่ะ อืม
หลักการต่อไปก็คือว่าเอาละนะฮะเขาไปยึดรถน้องแป้งมาหรือน้องแป้งเอารถมาคืนนะครับบางคนก็คิดว่าก็จบ เพราะเอารถคืนไปแล้ว
อืม
แล้วจะมาเอาอะไรกันอีก
อานั่นสิคะอาจารย์
ใช่ไหม คุณก็เอารถไปขายสิถามว่าน้องแป้งมีหน้าที่หรือว่าผู้เช่าซื้อมีหน้าที่อะไรก็มีหน้าที่ที่จะต้องชำระราคาเช่าซื้อตามสัญญาจนครบถ้วน
ค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะยึดรถเราไปแล้วเนี่ยนะคะอาจารย์
ใช่ฮะสมมติว่าน้องแป้งเนี่ยทำสัญญาไว้ที่ 550,000น้องแป้งก็ชำระไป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 100,000
ค่ะ อืม
นะก็เหลือ 450,000เขายึดรถมาคืนหรือน้องแป้งเอารถมาคืนเขาเอารถนี้ไปขายในท้องตลาด
ใช่ค่ะ
ได้ 300,000เพราะรถ
อืม
คือคำว่ารถไม่เพิ่มอ่ะมันลด
ค่ะค่ะ <chuckles>
<laughs> ขายรถได้ 300,000
ค่ะ
นะฮะน้องแป้งชำระมาแล้ว
100,000
100,000นะครับเป็น 400,000
ค่ะ400,000 แล้ว
เพราะฉะนั้นบริษัทเขาได้ 400,000 เขาได้ครบไหม 550,000
ไม่ครบค่ะอาจารย์ก็ยังขาดอยู่
ใช่ไม่ครบเพราะว่าตอนที่ขณะที่ผู้เช่าซื้อหรือน้องแป้งทำสัญญากับบริษัทนั้นน้องแป้งทำ
ค่ะ
550,000 แล้วในสัญญาบอกว่าน้องแป้งจะต้องชำระ 550,000 นี่จนครบ
อืม
ยังขาดอยู่อีก 150,000
ค่ะ
เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกเอา 150,000 เนี่ยจากน้องแป้งอีกแม้ว่าคืนรถเข้าไปแล้วเพราะว่า
อา ค่ะ
ผู้เช่าซื้อหรือน้องแป้งเนี่ยต้องรับผิดชอบชำระหนี้ตามสัญญาเช่าซื้อจนครบถ้วน
อืม
เพราะเขาออกเงินไปก่อนน้องแป้งแล้วไง
ค่ะๆใช่ค่ะ
และนอกจากนั้นแล้วนะท่านผู้ชมครับ ในขณะที่ผูกพันสัญญาเช่าซื้อ นะฮะบางทีบางคนผู้ครอบครองรถหรือผู้เช่าซื้อเนี่ยเอารถไปขาย
ค่ะแอบไปขายเอง
แอบไปขายเองไม่ได้นะครับรถที่ติดสัญญาเช่าซื้อท่านเอาไปขายให้กับบุคคลหนึ่งบุคคลใดไม่ได้อย่างที่ผมพูดมาแล้วข้างต้นว่า
ค่ะ
รถยังเป็นกรรมสิทธิ์ของบริษัทผู้ให้เช่าซื้อหรือสถาบันการเงินนั้น
ค่ะ
ท่านมีสิทธิแค่ครอบครองและใช้รถเท่านั้นเองนะฮะถือว่ารถยังไม่เป็นกรรมสิทธิ์ของท่านท่านไม่มีสิทธิ์ที่จำหน่ายจ่ายโอนทรัพย์นั้นให้แก่ผู้หนึ่งผู้ใดก็ต้องครุ่นคิดนะครับ
ค่ะ
ว่านะครับมันเป็นหนี้ที่เกิดขึ้นในอนาคตต้องคำนึงถึงอนาคตด้วยว่าเราสามารถจัดปฏิบัติและชำระหนี้ที่เกิดขึ้นในอนาคตได้หรือไม่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะซื้อมาไม่ใช่ว่าจะทำให้สบายอย่างเดียวก็อาจจะเป็นภาระในเบื้องหน้านะอาจารย์
ไม่นั้นก็ขึ้นรถไฟฟ้านะครับมหานครดีกว่านะครับ BTS ทั้งบนฟ้าทั้งใต้ดินนะครับสะดวกสบายนะครับมีเงินก็ขึ้นไม่มีเงินก็ไม่ขึ้น
สะดวก ถูกต้องค่ะ ค่ะ อืมดีมากเลยค่ะแต่ตอนนี้เดี๋ยวแป้งต้องขอตัวแป๊บหนึ่งนะคะจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะในช่วงกฎหมายป้ายแดงตอนกฎหมายสิ่งแวดล้อมคนไทยดวงใจสีเขียวค่ะ
<laughs> ครับ
กฎหมายป้ายแดงตอนกฎหมายสิ่งแวดล้อมคนไทยดวงใจสีเขียว สนับสนุนโดยกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กลับมาพบกับแป้งนะคะในช่วงกฎหมายป้ายแดงตอนกฎหมายสิ่งแวดล้อมคนไทยดวงใจสีเขียวค่ะแล้ววันนี้แป้งก็อยู่กับอาจารย์ธนาเบญจาธิกุลนั่นเองค่ะอาจารย์คะต้องขออนุญาตถามก่อนเลยนะคะพูดถึงเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมในเมืองไทยของเรารวมถึงทั่วโลกเลยนะคะมันมีเยอะเหลือเกินค่ะไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านน้ำนะคะน้ำเน่าเสียหรือว่ามลพิษทางอากาศนะคะรวมไปถึงมลพิษหมอกควันต่างๆเนี่ยมันเยอะมากอาจารย์คะถ้าเกิดว่าสมมุติว่าบ้านเมืองเราเนี่ยอาจจะมีปัญหาสิ่งแวดล้อมหนึ่งอยู่เนี่ยการที่ประชาชนเนี่ยจะสามารถเข้าไปรับรู้ข้อมูลของรัฐเนี่ยค่ะอาจารย์สามารถรับรู้ได้หรือเปล่าคะ
ได้เลยครับ ได้ครับ
ค่ะ
อย่างนี้นะครับนะท่านผู้ชมครับจริงๆและประชาชนนะครับมีหน้าที่ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกำหนดไว้ในกฎหมายรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศเลย
ค่ะ
เรามีหน้าที่ที่จะต้องอนุรักษ์นะครับสิ่งแวดล้อมเหล่านี้ดูแลรักษากันไว้ดีๆนะครับจริงๆแล้วนะครับในกฎหมายคุณภาพสิ่งแวดล้อมเนี่ยได้กำหนดไว้เลย
อืม ค่ะ
นะครับว่าในกรณีที่นะฮะรัฐบาลจะดำเนินการโครงการอย่างหนึ่งอย่างใดอันมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ย
อืม ค่ะ
ประชาชนอย่างเราเรามีสิทธิ์ที่จะรับรู้ข้อมูล
อืม
ข่าวสารของทางราชการเพื่อให้ทางราชการมีการดำเนินการที่รอบคอบขึ้นไง
ค่ะ
เพราะว่าถ้าโครงการมีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนพี่น้องประชาชนรับรู้ข้อมูลข่าวสารอาจจะมีความเห็นแย้ง
อืมค่ะ
ใช่ไหม อาจจะบอกไปยัง รัฐบาลว่า นะครับการทำโครงการนี้น่ะ
ค่ะ
มันมีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะ
อืม
กรุณาพิจารณาหรือทบทวนโครงการนี้ใหม่
ค่ะอืม
ถามว่า แล้วการรับรู้ข้อมูลเนี่ยจะทำยังไงก็ยังมีพรบข้อมูลข่าวสารนะฮะซึ่งนะฮะบัญญัติให้ทางราชการเนี่ยนะจะต้องเปิดเผยข้อมูลนะข่าวสารให้แก่พี่น้องประชาชนเราไปตามหน่วยงานของรัฐเขาจะมีมุม
ค่ะ ค่ะ
ข้อมูลข่าวสาร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นประชาชนก็ไปดูที่อบต.ดูเทศบาลได้ดูว่าโครงการนี้รัฐเขาจะทำอะไรอันมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
อืม ค่ะ
ถ้าเขาไม่มีประชาชนร้องขอได้ไหมร้องขอได้
มีสิทธิ์ร้องขอด้วย
ถูกต้องฮะก็ใช้สิทธิ์ตามกฎหมายรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ
ค่ะ อืม
ร้องขอต่อหน่วยงานราชการนะครับขอทราบข้อมูลที่ทางหน่วยงานของรัฐที่จะ
ค่ะ
สร้างและมีผลกระทบต่อนะครับพี่น้องประชาชนเนี่ยหน่วยงานของรัฐเขาต้องเปิดเผยนะ
ค่ะ
เว้นแต่ว่าข้อมูลนั้นเป็นเรื่องของชั้นความลับเป็นเรื่องของความมั่นคงของชาติ
โอ้โฮ
เขาอาจไม่ให้นะ
ค่ะ ดังนั้นประชาชนถ้าเกิดว่าอยากจะรับรู้ข้อมูลอย่างที่อาจารย์บอกสามารถไปร้องขอได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ฮะที่หน่วยงานถ้าหน่วยงานปฏิเสธเป็นไงโอ้อย่างนี้ไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
ค่ะ อืม
ประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะไป ร้องต่อศาลปกครอง
จะมาอ้างว่าอุ๊ยเธอเป็นแค่ชาวบ้านเนี่ยฉันจะเปิดเผยข้อมูลเนี่ยไม่ได้นะคะอาจารย์
โอ้โหประเทศนี้เป็นของชาวบ้านครับ
ค่ะ
นะครับและการทำอะไรเนี่ยรัฐก็พึงที่จะพิจารณาถึงผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นชาวบ้านตาดำๆนี่แหละ
อืม
นะฮะเราก็ทำตามหน้าที่ตามสิทธิที่พึงมีพึงทำตามที่กฎหมายกำหนดนะฮะ
ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าช่วยๆกันเนี่ยอาจารย์ขาบางหลายๆคนเนี่ยเห็นอันนี้ก็ตกอันนี้ก็หยิบเก็บขึ้นมาขยะเนี่ยก็สะอาดขึ้นเยอะเลยนะคะ
ถูกต้องครับผมมีหน้าที่อนุรักษ์ไง
ค่ะ ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะก็ตามข้อกฎหมายเนี่ยก็ได้กำหนดแล้วนะถึงสิทธิและก็หน้าที่ของประชาชนทุกคนนะคะในการที่จะร่วมกันทำนุบำรุงนะคะดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติต่างๆนานาให้คงอยู่ทั่วไปแบบนี้นะคะอย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมมันอยู่กันที่จิตใต้สำนึกของคนเรามากกว่านะคะขอให้ทุกคนช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะเห็นอะไรไม่ถูกไม่ควรนะคะก็ช่วยกันเก็บช่วยกันจับนะคะหรือว่าอาจจะโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ได้นะคะถือว่าจิตสำนึกค่ะเริ่มต้นจากครอบครัวของคุณนะคะเชื่อว่าสักวันหนึ่งอะมันจะเติบโตเข้าไปทั่วโลกอย่างแน่นอนวันนี้ขอบคุณอาจารย์ธนามากๆที่มาให้ความรู้กันในวันนี้นะคะขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
นะ ครับยินดีครับ
สวัสดีค่ะก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วขอตัวลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ กฎหมายสบายสไตล์ธนา กฎหมายสบายสไตล์ธนา ช่วงคุณถามมาธนาจัดให้
อเบลเลซ่าสเต็มเซลล์เพื่อสุขภาพรูปร่างและผิวพรรณที่ดีขึ้น เห็นผลไวใน 7 วัน
กลับมากันต่อนะคะในช่วงของคุณถามมาธนาจัดให้นั่นเองค่ะ ช่วงนี้อาจารย์ธนาก็จะมาตอบคำถามคุณผู้ชมทางบ้านที่ถามกันเข้ามาผ่านทาง Facebook นั่นเองนะคะอาจารย์
ใช่ครับผม
บอกก่อนเลยค่ะใครที่ยังไม่รู้ว่ารายการของเรามี Facebook นะคะ รีบๆเข้าไป add เป็น friend ได้เลยค่ะที่ www.facebook.com/ นะคะกฎหมายสบายสไตล์ธนาพิมพ์เป็นภาษาไทยนะคะ กด enter ปุ๊บหาเจอแน่นอนเลยค่ะ อย่างกรณีนี้ค่ะอาจารย์ค่ะมีหนึ่งคำถามที่แป้งเลือกหยิบยกขึ้นมาจาก Facebook ของเรานั่นเองนะคะ
ครับ
เกี่ยวกับเขาบอกว่าเขาเนี่ยมีบ้านเช่าอยู่ค่ะแล้วก็ปล่อยให้คนเช่านะคะแต่บังเอิญคนเช่าเนี่ยกลับต่างจังหวัดค่ะกลับไปนานเลย10
อืม อืม อืม
กว่าวัน แล้วก็ด้านลืมเปิดไฟทิ้งไว้เขาก็เป็นห่วงนะคะว่าเอ๊ะอย่างนี้แหละจะมีอัคคีภัยจะเกิดไฟลัดวงจรหรือเปล่าถ้าเกิดเขาเนี่ยจะขอเข้าไปปิดสวิตช์นั้นซะเนี่ยจะทำได้ไหมคะอาจารย์เข้าไปในบ้านเลยค่ะ
คือเข้าไปในบ้านเลยเหรอ คืออย่างนี้นะฮะการเช่านะฮะให้เขาเช่าบ้านก็ถือว่าเป็นการนำทรัพย์สินนะฮะของตนเองให้ผู้คนอื่นเช่านะครับโดยส่งมอบการครอบครองให้เขา
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับผู้เช่าก็มีสิทธิครอบครองทรัพย์ที่เช่า
ค่ะ
และก็ต้องปฏิบัติตามสัญญาเช่า
อืม
นะฮะคือต้องปฏิบัติตามก็คือต้องชำระค่าเช่าต้องดูแลทรัพย์สินอย่างวิญญูชนพึงกระทำ
ค่ะ
นะครับและในสัญญาก็อาจจะเขียนว่า ผู้ให้เช่าเนี่ยก็มีอำนาจที่จะไปตรวจตราทรัพย์สินที่เช่านะครับแต่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้าก่อน
ค่ะ
จากข้อเท็จจริงที่ถามมานะครับคือเขาแค่เปิดไฟไง
ใช่ค่ะ
นะฮะเปิดไฟทิ้งไว้ถามว่าเปิดไฟทิ้งไว้เนี่ยบางทีเป็นเจตนาของเขาไง
อืม
เขาต้องการนะว่าเปิดไฟทิ้งไว้จะได้รู้ว่ามีคนโจรขโมยจะได้ไม่เข้า
อ๋อ ค่ะ
ใช่ไหมฮะทีนี้ถามว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรก็คือค่าไฟ นะฮะแต่ในสัญญาเช่าบอกแล้วว่าผู้เช่าเนี่ยจะต้องชำระค่ากระแสไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับเราปรารถนาดีเห็นเปิดไฟ
ถูกต้องค่ะอาจารย์
บุกเข้าไปในบ้านเอากุญแจเข้าไปในบ้านไม่ได้นะครับเพราะเราส่งมอบการครอบครองให้เขาแล้ว
ค่ะ
นะฮะเมื่อไม่ได้ถามว่าแล้วเรากลัวโอ้ยกลัวไฟจะไหม้อะไร
อืม ค่ะ
แต่จากคำถามเนี่ยมันยังไม่ถึงขนาดบ่งชี้ว่าไฟมันจะไหม้ไงเข้าใจไหมแต่ถ้าเกิดว่าเปิดไฟทิ้งไว้
ค่ะ
เห็นนะมีควันไฟออกมาน่าจะเกิดเหตุน่าจะมีพยันอันตรายที่จะใกล้ถึงแล้วนะฮะผู้ให้เช่าก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปแล้วก็ระงับเหตุระงับภัยนั้นได้
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ลำพังแค่เปิดไฟทิ้งไว้เนี่ยนะฮะจะเข้าไปในบ้านเขานี่ไม่ได้นะครับ
ค่ะ
เกิดของเขาหายทำไงอะ
นั่นสิคะจะมาโทษเราอีกนะคะอาจารย์
นะ ใช่ไหมเพราะว่าการที่เราเข้าไปเนี่ยนะ
ค่ะ
ทำให้นะฮะไป บุกรุกรบกวนการครอบครองโดยปกติสุขของเขานะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งคิดมากครับ
ค่ะ
เขาเปิดไฟทิ้งไว้นะครับก็ดีแหละครับจะได้เห็นว่ามีอะไรบกพร่องไหมข้างในนะครับหรือว่าโจรขโมยมาคนอยู่เปิดไฟไว้นะครับเรื่องกระแสไฟฟ้าก็เป็นเรื่องที่ผู้เช่าเขาต้องรับผิดชอบเองครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะก็ถือว่าคุณผู้ชมท่านนี้ไม่ต้องเครียดเกิดกังวลเกินเหตุใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเครียดครับไม่ต้องกังวลเกินเหตุครับ
ค่ะคุณผู้ชมท่านอื่นๆนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องราวกฎหมายข้องใจแบบนี้นะคะสามารถปรึกษากันได้ค่ะผ่านทางช่องทาง Facebook ของเรานั่นเองนะคะที่ www.facebook.com นะคะ / กฎหมายสบายสไตล์ธนานั่นเองค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะภาษาสุภาษิตกฎหมายมารออยู่แล้วค่ะ ช่วงภาษาสุภาษิตกฎหมาย ที่ดินสปก.สปก.คือที่ดินบริเวณที่ได้มีการประกาศเป็นเขตปฏิรูปที่ดินอยู่ภายใต้การดูแลของสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไม่สามารถนำมาออกเอกสารสิทธิ์ตามประมวลกฎหมายที่ดินได้และไม่สามารถซื้อขายหรือโอนให้แก่กันได้นอกจากการตกทอดสู่ทายาท คุณผู้ชมคะตอนนี้ก็มาถึงช่วงท้ายของรายการกันแล้วค่ะวันนี้คุยกับอาจารย์เนี่ยได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของการเช่าซื้อนะคะ
ครับ
ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆค่ะอาจารย์เพราะว่าเด็กรุ่นใหม่สมัยนี้ต้องบอกเลยนะคะบางคนเนี่ยเรียนหนังสือจบปุ๊บอันดับแรกเลยซื้อรถก่อน
ซื้อรถฮะ
เงินเดือนยังไม่รู้จะได้กี่บาทนะอาจารย์ซื้อรถก่อนแล้วเนี่ยก็ถือว่าต้องคำนึงหลายๆปัจจัยที่อาจารย์กล่าวไปแล้วนะคะก่อนจะลากันไปในวันนี้นะคะแป้งก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราค่ะ
ครับ
PT High Force น้ำมันดีเซลสูตรสังเคราะห์เกรดพรีเมียมใหม่มาตรฐานยูโร 5 จากปตท.ค่ะ
และสถานที่สวยๆนะครับที่เอื้อเฟื้อให้เราได้มีโอกาสได้มาชมและมาถ่ายสถานที่ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โรงแรมชาเทรียม ริเวอร์ไซด์แบงคอกครับ
ใช่แล้วค่ะบรรยากาศสวยงามมากนะคะอาจารย์
น่ สวยจริงๆครับ
ใครที่มีโอกาสแวะเวียนมาได้นะคะจะมาพักก็ได้นะคะก็จะมีเป็นส่วนลดในส่วนของการจองออนไลน์ด้วยนะคะอาจารย์แล้วต้องขอขอบคุณนะคะชุดสวยๆจากร้านนิสาแอนด์เฟรนด์สัปดาห์หน้าคุณผู้ชมค่ะอย่าพลาดเด็ดขาดนะคะอาจารย์ธนาเนี่ยจะเตรียมเรื่องราวดีๆแบบนี้เนี่ยมาเล่าทุกๆสัปดาห์แน่นอนนะคะ
ครับ ครับผม
วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ของสถาบันการเงินนะครับมีกฎหมายปปง.นะครับเพราะว่าเวลาเราไปเปิดเนี่ย
ค่ะ
เราจะต้องแสดงตนด้วยตนเองด้วยไม่ใช่ว่าฝากคนอื่นไปเปิดบัญชีเนี่ยไม่ได้นะมี
ถ้าอยู่ๆสมมติวันนี้ไปเช็คดูมี1 ล้านบาทยังไม่ได้ถอนอาจารย์อีกวันไปเช็คอาจหายไป100,000 บาทเนี่ยค่ะ
นั่นน่ะสิ
ทำยังไงล่ะคะ
ในสัญญาฝากทรัพย์เนี่ยนะฮะ ก็คือเวลาการถอนเงินออกจากธนาคาร มีกรณีอะไรบ้างก็คือ 1